เด็กๆอย่างฉัน ก็มีความฝันเหมือนใครใคร คิดเมื่อโตใหญ่จะทำในสิ่งที่ฉันฝัน หากตัวฉันโตโตสูงใหญ่ ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมาย หากตัวฉันโตโตสูงใหญ่ จะก้าวไปให้ถึงดวงดาว หากตัวฉันโตโตสูงใหญ่ ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมาย หากตัวฉันโตโตสูงใหญ่ จะก้าวไปให้ถึงดวงดาว จะก้าวไป ให้ถึงดวงดาว ได้เวลาเข้าเรียนแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานนะครับ ที่เราจะต้องรู้ไว้เพื่อที่เราจะไม่ถูกเป็นเหยื่อหรือถูกเอาเปรียบจากคนอื่นนะครับ
แล้วเด็กหมายถึงใครคะ
ครับผมเด็กก็หมายถึงผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ แต่ถ้าเลย 18 ปีขึ้นไปเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยครับ
ผู้ใหญ
ผู้ใหญ่ค่ะ
่
ผู้ใหญ่ไม่ใช่นะครับ ผู้ใหญ่ต้องมีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเลย 18 ปีขึ้นไปเขาเรียกว่าเยาวชนนะครับ ครับผมแล้วนักเรียนพอจะรู้ไหมครับว่าสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานมีทั้งหมดกี่ข้อและมีอะไรบ้างครับ
3 ข้อครับ
3 ข้อไม่ใช่ครับ
5 ข้อค่ะ
5 ข้อก็ไม่ใช่ครับ
สี่ข้อครับ
ครับผม4ข้อถูกต้องนะครับ แล้วนักเรียนพอจะรู้ไหมครับว่าทั้ง4ข้อนี้มีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
นะครับสำหรับสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานมีทั้งหมดอยู่4ข้อนะครับ ข้อ1คือสิทธิในการมีชีวิตรอดนะครับ ข้อที่2คือสิทธิในการรับการพัฒนานะครับ ข้อ3นะครับสิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับ และข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับ คือสิทธิในการมีส่วนร่วมนะครับ เอาละครับนักเรียน ทีนี้ครูจะให้การบ้านนักเรียนไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ ว่าสิทธิทั้ง4ข้อนี้มันครอบคลุมถึงอะไรบ้างนะครับ แล้วนักเรียนมีอะไรจะถามครูไหมครับ
คุณครูครับ แล้วพวกผมจะต้องไปค้นคว้าจากแหล่งไหนบ้างครับ
ครับผมสำหรับแหล่งศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ อาจจะเป็นในห้องสมุดของโรงเรียนนะครับ หรือห้องสมุดประชาชนนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกเราอาจจะถามผู้ที่รู้ก็ได้นะครับ ถ้าจะให้สะดวกและให้ข้อมูลได้ดีนะครับ อาจจะเป็น ทางอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้นะครับ แต่ว่านักเรียนต้องระมัดระวังในการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตมันมีทั้งคุณประโยชน์และก็โทษต่อเรานะครับ ถ้าเรารู้จักใช้มันมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับ แต่ถ้าเราใช้มันในทางที่ผิด มันก็จะให้โทษกับเรานะครับ นักเรียนครับนักเรียนดูข่าวกันไหมครับ
ไม่ดูครับ
แล้วส่วนใหญ่นักเรียนดูอะไรกันนะครับ ดูทีวีกันบ้างไหม
ดูครับ
แล้วดูอะไรกันนะ
นารูโตะครับ
โดเรมอนครับ
การ์ตูนค่ะ
หน้าดาราครับ
ฟังเพลงค่ะ
ไม่ดูข่าวกันเลยเนาะ แต่ครูดูข่าวนะครับ จะเห็นว่าเด็กสาวหรือเด็กผู้หญิงนะครับ ถูกหลอกจากบุคคลที่เราไม่เคยรู้จักนะครับ บุคคลแปลกหน้าอาจจะรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างเช่นไฮไฟเนาะ QQ Chat อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเด็กพวกนี้จะถูกหลอก เด็กผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะติดเกมเนาะ หมกมุ่นอยู่แต่ในร้านเกม หรืออยู่ในบ้านที่พ่อแม่ต่ออินเทอร์เน็ตหรือซื้อคอมให้นะครับ ครับผมเด็กพวกนี้ก็จะมีนิสัยมีโลกส่วนตัวสูงนะครับ และจะมีนิสัยลักขโมยนะครับ รู้ไหมครับว่าเขาขโมยเงินไปทำอะไรครับ
เอาไปเล่นเกมครับ
ถูกต้องครับ เด็กพวกนี้ต้องการเล่นเกมเนาะ เอาละครับนักเรียนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมการบ้านที่ครูให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
แม่ วันนี้ทำอะไรกินดี
แล้วพี่อยากกินอะไรล่ะจ๊ะ
พ่อว่าอยากกินลาบปลา
งั้นเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปซื้อปลาที่ตลาดเพราะปลาที่บ้านเราหมดแล้ว
ได้เดี๋ยวพ่อไปซื้อก็ได้
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าลูก เป็นไงบ้าง ลูกปัดวันนี้ไปเรียนมีการบ้านไหมลูก
มีครับแม่ คุณครูให้มาค้นคว้าเรื่องสิทธิเด็กขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีอยู่4ประการ แต่ปัดก็ยังไม่รู้เลยครับ ว่า4ประการควบคุมถึงสิทธิอะไรบ้าง
ดีแล้วลูก ครูนี้ดีเนาะที่ให้เด็กๆมาค้นคว้าด้วยตนเอง ไม่ใช่นั่งฟังครูเพียงอย่างเดียว
ใช่จ้ะพี่ ลูกปัดจ้าเมื่อกี้พี่ปาล์มเขาเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน เห็นเล่าให้ฟังว่าวันนี้พี่เขาได้อบรมเรื่องสิทธิของหนูหนูต้องรู้ ลูกลองไปถามพี่เขาดูสิเผื่อพี่เขาจะรู้
ครับแม่ขอบคุณครับ พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์มครับ
อะไรปัดเอะอะเสียงดังจัง พี่กับเพื่อนๆกำลังทำการบ้านอยู่ไม่เห็นเหรอ
ปัดขอโทษครับพี่ปาล์มอุ๊ยสวัสดีครับพี่อ้อมสวัสดีครับพี่จีน
สวัสดีจ้าปัด
ปาล์มครับพอดีคุณครูกองปัดให้การบ้านปัดมาว่า
อ๋อ พอดีเลย พี่ๆ3คนเพิ่งเข้าอบรมสิทธิของหนูหนูต้องรู้ ที่พี่ๆจากศูนย์ลูกหญิงเขามาให้ความรู้ พอดีกับการบ้านของปัดเลย มาเดี๋ยวพี่3คนจะเล่าให้ฟัง ตั้งใจฟังให้ดีๆนะ เรื่องดีๆอย่างนี้ทุกคนต้องตั้งใจฟัง หลักสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานมีอยู่4ประการ สิทธิข้อ1ค่ะพี่อ้อม
ปัดมานั่งใกล้ๆพี่นี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ข้อที่1นะปัด สิทธิในการมีชีวิตอยู่รอดคือ สิทธิที่จะได้รับบริการสาธารณสุขที่ดีตามมาตรฐาน ควรถึงสิทธิในการมีชื่อและสัญชาติด้วยนะจ๊ะ ข้อที่2สิทธิในการได้รับการพัฒนา ควบคุมถึงสิทธิที่จะได้รับการศึกษาทุกประเภททั้งในและนอกระบบโรงเรียน และสิทธิที่มีตามมาตรฐานความเป็นอยู่เพียงพอกับการพัฒนาร่างกายและจิตใจ ความรู้สึกนึกคิดศีลธรรมและสังคมด้วยนะจ๊ะปัด
ครับพี่อ้อมแล้วข้อที่3ล่ะครับ
สิทธิข้อที่3นะ สิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง จากการถูกเอารัดเอาเปรียบ การล่วงละเมิดทางเพศ การใช้แรงงานเด็กที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือเป็นอันตรายต่อการพัฒนาการของร่างกาย สมอง จิตใจ ศีลธรรม และสังคม หรือกระทำการในลักษณะที่โหดร้ายรุนแรง ตลอดจนปกป้องคุ้มครองเด็กที่มีชีวิตอยู่ในภาวะยากลำบาก เช่น เด็กพิการ เด็กผู้ลี้ภัย เด็กกำพร้า เป็นต้น และสิทธิข้อที่ 4 สิทธิในการมีส่วนร่วม คือสิทธิในการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีภาพในทุกๆเรื่อง สิทธิการแสดงออกได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ พอจะเข้าใจบ้างไหมปัด
เข้าใจครับ แล้วถ้าเด็กถูกละเมิดสิทธิล่ะครับพี่ปาล์ม
พี่ยังรู้มาอีกนะว่า ถ้าเราถูกละเมิดสิทธิทุกรูปแบบ หรือพบเห็นเหตุการณ์การค้ามนุษย์ เรายังสามารถโทรแจ้งสายด่วนเพื่อช่วยเหลือเด็ก หมายเลขโทรศัพท์ 053-642-599 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะปัด อยู่ในอำเภอแม่สายของเรานี่เอง
โอ้โหอย่างนี้เด็กก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองเหมือนข้อที่3เลยใช่ไหมครับพี่ปาล์ม
ใช่แล้วจ้ะปัด แต่ปัดต้องบอกต่อกับคนที่ไม่รู้ให้รู้สิทธิของตัวเองด้วยนะ และอย่าลืมเตือนเพื่อนๆด้วยล่ะ เมื่อเรามีสิทธิแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติตนอยู่ในขอบเขตที่ถูกต้องและดีงามด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนครับ พี่ๆทั้ง3คนเก่งกันไหมครับ ถ้าเก่งอย่าลืมบอกต่อๆกันไปนะครับ ว่าสิทธิเด็กมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทบทวนให้ฟังนะครับ ข้อที่1สิทธิในการมีชีวิตอยู่รอด ข้อที่2สิทธิในการได้รับการพัฒนา ข้อที่3สิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง ข้อที่4สิทธิในการมีส่วนร่วมนะครับ